ค่ะ คุณแม่ชื่อว่าจั่งใดค่ะ
สวัสดีค่ะ แม่สำเภา ละเอียดอ่องค่ะ
จ้า
ฉันเป็นโรคหัวใจ
โรคลิ้นหัวใจรั่วแม่นบ่ค่ะแม่
จ้า โรคลิ้นหัวใจรั่ว แล้วบัดนี้มาได้
ผ่าตัด
ผ่าตัด อุดฝาผนังหัวใจ แล้วก็ลูกก็แนะนำให้กินกาแฟโกโก้
จ้า
ยายก็ชอบโกโก้ กาแฟอยู่แล้วแม่จ้า
จ้า
ก็เลยมากินกาแฟ
ค่ะ
แล้วบัดนี้ยามมื้อเช้ากินกาแฟ ยามมื้อแลงก็กินโกโก้ แล้วกินแล้วรู้สึกว่าสุขภาพดีขึ้นแม่จ้า
บ่เมื่อยแม่นบ่ค่ะแม่
บ่เมื่อยค่ะ บ่เมื่อย
จ้า
กินแล้วรู้สึกว่ามันสดใส พวกลำไส้ พวกท้องก็บ่มีอืดแม่จ้า เหี่ยวก็หลาย
หน้าก็เลยสดใสขึ้นเนาะ เดี๋ยวนี้เนาะ เต่งตึงขึ้นเลย วัยรุ่นเลย
บ่ได้ทาหยังเด้อค่ะ แค่ว่าเปลี่ยนสีผมนิดหน่อย
ค่ะ ค่ะ ระบบขับถ่ายดีเลย
จ้า แม่นบ่คะแม่ ระบบขับถ่ายก็ดีค่ะ ทุกๆ 6 โมงอ่ะ มันจะออกมาทันทีค่ะ
จ้า เชิญชวนคนให้มากินกาแฟโกโก้นะคะแม่
จ้า ขอเชิญชวนเด้อค่ะ พวกที่ว่าสุขภาพบ่ค่อยแข็งแรงแม่จ้า ก็มากินกาแฟโกโก้ กินกาแฟแม่มด กาแฟโกโก้ ลองเบิ่งเด้อค่ะ
จ้า
สุขภาพสิได้สดใสขึ้นมาค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เอค่ะ ขอบคุณค่ะ จ้า แม่หลอดจ้า สวัสดีค่ะ